ภาพบรรยากาศภายในงานโครงการพะเยาวิจัยครั้งที่ 5 ณ หอประชุมพญางำเมือง วันที่ 29 มกราคม 2559 โดยมีพิธีเปิดเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เดี๋ยวทางทีมงานสาขาการสื่อสารสื่อใหม่ จะทำการรายงานอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วข่าวที่ว่าให้พูดแก้อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวถ้า มา
ภัทรพรพรหมมา สาขาการสื่อสารสื่อใหม่ มหาวิทยาลัยพะเยา รายงาน